เฮ้อทำไมเสียงประชาชนดังแบบนี้นะ เราก็แค่สู้เพื่อประเทศบ้านเมืองเอง ก็แค่ออกไปสู้รบมา เขาบอกว่าออกไปสู้รบแล้วมีเกียรติ ฉันก็แค่เข้าไปสมัครเป็นทหารเพื่อสู้เพื่อประเทศบ้านเมือง ในที่สุดก็ถึงแล้ว ที่นี่เหรอ สนามเพาะแนวหน้า หลังจากผ่านมาไม่กี่นาที ก็เริ่มมีเสียงการตอบโต้ของฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีการเริ่มยิงกันนะ ผมก็พยายามเล็งยิงสู้อะ ก็รู้สึกว่าเวลาแล้วผมก็เผลอพลาดออกไปแล้วก็ตาย แต่ไม่เป็นไรหรอกผมเกิดใหม่ได้ แย่แล้ว ตาแรกก็ตายแล้ว แล้วศัตรูก็บุกมาแล้วอ่ะ เราก็ต้องช่วยกันยิง แล้วตัดใจโยนระเบิด แล้วโยนพลาดรีบวิ่งออกมา แล้วเพื่อนเราก็โดนแรงระเบิด แต่ระเบิดฝั่งเดียวกันไม่เป็นอะไร ศัตรูก็เริ่มบุกมาแล้วอ่ะ เอ้ยแย่แล้วศัตรูเข้ามาถึงในนี้แล้ว ทุกคนตายกันหมดแล้ว เอาง่ายๆตอนนี้โดนไปหมดนะคือ ทุกคนกลายเป็น ทุกคนเหลือซากให้เราเต็มไปหมดเลย เมื่อไหร่การสู้รบครั้งนี้มันจะจบเนี่ย ฉันอยากจะขึ้นวันใหม่จริงๆเลย แล้วไอ้พวกนี้ก็บุกมาโดยไม่กลัวตายจริงๆ เราก็ต้องสู้กับไอ้พวกนี้จนกว่ามันจะหมดวันใช่ไหมเนี่ย วันที่สองสภาพเราก็ยังโอเคอยู่ และเราคิดว่าเราต้องอยู่ที่นี่ไปประมาณสัปดาห์หนึ่งไม่นั้นก็เจ็ดวันนะ เออ อย่างแรกเลย หลังจากสู้รบครั้งนั้นมาเหมือนยังไม่ได้กินน้ำเลย แล้วผมคิดว่าผมต้องเติมเสบียงสักหน่อย เดินสำรวจให้มากกว่านี้ แล้วผมผมไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วสิ่งอย่างแรกเลยคือ ผมมากินอาหารในรอบนี้ ครั้งที่แล้วไม่ได้กิน ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมทำอะไรก็ไม่รู้อะ เล่นระเบิดมั้งอะเสียงดังตุ้มตั้มอะ แต่ผมคิดว่าผมต้องให้เวลาพักตัวเองสักหน่อย ก่อนที่จะมีการสู้รบครั้งต่อไป ได้เวลาต้องมายืนจุดประจำตัวแล้วศัตรูมันต้องมาบุกเราแน่นอนไม่งั้นเราก็ต้องบุกศัตรู แล้วตอนนี้เสียงปืนใหญ่เริ่มดังแล้วอ่ะผมก็เตรียมตัวบรรจุกระสุนแล้วก็เตรียมตัวยิง วันที่สามสภาพเราดูแย่กว่าสองวันที่แล้ว แล้วตอนนี้เสบียงเราก็เริ่ม หมด แล้วเราไม่รู้ว่าเราอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหน ไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ได้ถึงสัปดาห์หรือเปล่า ใครไม่รู้อาจจะไม่ อยู่ไม่ได้ถึงวันพรุ่งนี้ก็ได้ แต่อย่างแรกเลย ผมคิดว่าผมต้องรอดกลับบ้านให้ได้ ไม่นั้นผมก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมคิดว่าผมต้อง พยายามทำความรู้จักกับใบปืนเนี่ย ผมยิงใครก็ไม่เคยโดน เหมือนไร้ความประสบการณ์ เอาง่ายๆเหมือนอ่อนหัดนะ สภาพเราดูแย่มากเลย เมื่อไหร่ได้กลับบ้านนะ แต่ว่าการทิ้งระเบิดแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ผมคิดว่ามันมี เอ่อ พูดพูดพูดยังไม่จบเลย มันมันแก๊สพิษนี่ว่ะ หาหน้ากากมาใส่ เออเออเออ เออ ดีนะที่มีหน้ากากมาใส่ตายแล้วเพื่อนเราตายแล้วไปคนหนึ่งอะ แย่แล้วศัตรูมันใช้โอกาสตอนที่มันปล่อยแก๊สพิษใส่พวกเรา ตอนนี้เรารีบใส่หน้ากาก มันมาบุกถึงฐานเราแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมตายไปแล้วรอบนึง หวังว่ามันจะอยู่นะ วันที่สี่สภาพเราหนักมาก อาหารก็ไม่มี น้ำเราก็ต้องตักจากคลอง ไม่ ตักจากพื้นดินนะ พวกน้ำขังน้ำอะไรอะ น้ำสกปรกอะ นี่ ผมก็ต้องตักมากิน ถ้าผมไม่ตักมากินผมก็อยู่ไม่ได้ คือหลังจากวันที่สามอะ ที่โดนแก๊สพิษไปสภาพเราก็ดูแย่ เหมือนยังไง เหมือนคนตายเลยอะ วันที่หกผมนับข้ามวันมาเลยเพราะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ หลังจากวันที่สี่ไม่นั้นก็สามอ่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่เนี่ย สภาพเราเละมาก เหมือนหน้าเราเป็นคนตายเลยอะ รอบนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้อยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่เราได้กลับบ้านเราต้องสู้รบอีกครั้งหนึ่ง เออ ไม่อยากเลย ฉันไม่อยากสู้รบเลย ฉันไม่รู้ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ แต่ฉันมาแล้วฉันด้วยฐานะที่เป็นทหารน่ะ ยังไงต้องสู้ สภาพเราดูแย่มากเลย เหมือนว่าเราต้องใส่หน้ากากอีกแล้วอะ ผมไม่รู้นะว่ามีแก๊สพิษหรือเปล่า แต่ใส่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านแล้วอ่ะ หลังจากไปสู้รบสงครามอะไร ยืดเยื้อยาวนาน ตอนเราไปมีคนยินดีต้อนรับมากมาย สรรเสริญพวกเรา แต่ตอนเรากลับไม่มีใครมาต้อนรับพวกเราเลย แล้วตอนเราไปเราไปกันเยอะ แต่ตอนเรากลับเราเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่เราไปเลย อ่า สิ่งนี้เหรอที่เรียกว่าสงคราม มันเป็นสิ่งที่ ยังไง ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันนั้นเกิดไปแล้วอะ